แจกรางวัลในแคมเปญอิชิตันรหัสรวย
ตลาดนินจาครับเราเคยมาแล้วครับวันนี้คนเยอะมากเลยครับ
เฮ้ยวันนี้ใส่เสื้ออะไรมา
เออเราไปเปิดตลาดที่อินโดครับ
จันทร์สุดท้ายนะฮะย้ำนะครับว่าท่านไหนนะฮะยังไม่ได้ส่งรหัส Ichitan นะรหัสใต้ฝา Ichitan เข้ามานะฮะจันทร์นี้จันทร์สุดท้ายแล้วนะครับดื่ม Ichitan นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบขวดหรือแบบกล่องนะฮะให้ส่งรหัสกันเข้ามานะฮะกดดอกจันเจ็ดหนึ่งหนึ่งนะฮะตามด้วยรหัสสิบหลักสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะฮะอย่าลืมนะครับเย็นๆก็ลุ้นได้นะฮะลูกคนนู้นนะใบเล่ ใบเล่ก็ลุ้นได้นะฮะใต้ฝามีรหัสเช่นกันนะอันไหนที่ตรวจแล้วไหนฮะ ไหนไหนไหนชูฝาดิครับเราจะได้รู้โอ้โห มีทุกเพศทุกวัยนะฮะ
ชื่ออะไรครับ
เฉลิมพลปวนาครับ
อาชีพอะไรครับ
รับจ้างครับใช้จ่ายในครอบครัวครับ
ใช้จ่ายอะไรบ้างครับ
ก็ซื้อนมให้ลูกซื้อแพมเพิร์ส
อ๋อดีซื้อนมให้ลูกแล้วไม่ซื้อข้าวอะไรให้ลูกแล้วซื้อนมอย่างเดียวทำอาชีพอะไรครับ
เป็นครูดนตรีอยู่ครับ
ครูครูดนตรี
ครับครูดนตรีครับ
ผิดนะ
เอาทำผิดครูดนตรี เอ้าปกติครูต้องตีนักเรียนด้วยไหมครูโดนตีอ่ะ
ก็เดี๋ยวนี้ก็ห้ามตีนักเรียนแล้วครับ
อ๋อเลยครูโดนตีเลย
ครับครูก็เลยโดนตีแทน
สอนอะไรครับสอนอะไร
สอนวิชาดนตรีครับ
อ๋อสอนวิชาดนตรี
ครับ
แล้วหมื่นหนึ่งจะไปทำอะไรครับ
โอกาสจะซื้อทองให้พ่อครับ
ซื้อทองให้พ่อเลย
ครับใกล้วันพ่อแล้วครับ
โอ้โห
ผมนี่ตั้งใจมาเลยครับ
ดีเลยครับดีเลยครับ
ยอดนะ
เป็นทุนการศึกษาให้ลูก
ชื่ออะไรฮะยังไม่รู้เลย
ชื่อมนทิลาค่ะ
ฝาฝาอยู่ไหนยังไม่เห็นฝาเลยฮะ
อันนี้เช่นกันครับหมื่นหนึ่งเก็บไว้ให้ลูกเรียนถึงมหาลัย
ค่ะ
เราจะยินดีด้วยนะครับไม่ที่พูดจะเก็บถึงมหาลัยก็คือตอนเขาเรียนมหาลัยแล้วก็ให้เขาหมื่นหนึ่งเนี้ย
เออ
ตอนนี้เราก็ส่งเสียงของเราไปก่อนไล่หมื่นนึงเนี้ยเก็บไว้พอเขาเรียนมหาลัยแล้วก็ให้เขาอ่าโอเค
ช่างครับ
ช่างอะไร
ช่างเชื่อมครับ
ช่างเชื่อมหมูหวานเจี๊ยบเลย
ใช่นะฮะก็จะเป็นเน้นเป็นผลไม้หรือว่าเป็นอะไรฮะ
เปลือกมันผลไม้หรืออะไร
เหล็กครับ
อ๋อเหล็ก
อ๋อเหล็กอ๋อเหล็กเลยเชื่อมเหล็กเลย
เชื่อมเหล็ก
ฝาสีขาวอ้าว
อันนี้รถอะไรรถอะไร
สีเดียวกับคุณคุณป้าเขาเลยไหนโอ้
รถไม่มีน้ำตาล
ไม่ใช่รถรถเนี่ยรถอะไร
อ๋อนี่รถเบนซ์ครับ
อ่าโอเค
หมื่นนึงก็ทุนการศึกษาให้ลูกครับ
แล้วหมื่นนึงไปทำอะไรครับหมื่นนึง
ก็เอาไว้ใช้จ่ายในครอบครัว
ทำอาชีพอะไรครับ
อ่าขับรถหกล้อครับ
ขับหกล้อในในชลบุรีเนี่ยครับขับรถส่งอะไรครับ
ส่งแอร์ครับ
สายการบินอะไรครับ
แอร์เอเชียครับ
ไอ้สี
วางแผนว่าวางแผนแบบว่าหมื่นหนึ่งจะไปทำอะไร
ไปเลี้ยงเมียครับ
ฮะ
เมีย
อ๋อมีเมียแล้วเหรอ
เป็นภรรยาหรือยังภรรยาแล้วนะอ๋อยังนะอ๋อแล้วบอกเมียเมื่อกี้นี้
อ๋อ เออตายเลย
แฟนแฟน
เออแฟน
อันนี้
ไอ้คนทุกคนนะครับช่วยส่งฝ่ายอิชิตันนะครับไอ้ฝ่ายอิชิตันแจกแต่ครับ
ตอนนี้นะสำหรับชาวชลบุรีนะฮะ
อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารางวัลต่อไปเป็นรางวัลอะไร
อ่าเดี๋ยวมาตัวอ่านจะเชิญมาเลยฮะ น้องนะฮะ คิดว่าจะได้ทองล้านจาก Ichitan นะ
เรา เอาชื่อก่อนชื่อก่อนชื่อก่อน
ชื่อวุฒิพงษ์เกิดประสบสุขครับ
นามสกุลนะ
เกิดประสบสุขครับ
ฮะ
เกิดประสบสุขครับ
ทำอะไรอยู่ตอนนี้
เรียนเรียนชั้นไหนทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
เรียนอยู่ครับ
เรียนอยู่ชั้นไหนฮะ
ปวชสองครับสาขาช่างครับ
อ๋อ
ที่ไหนที่ไหน
ที่อีเทคครับ
แล้ว แล้วแล้ว แบบก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ Ichitan เนี้ยแล้วส่งเนี้ยมันยังไงช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อคือพอดีพ่อซื้อครับแล้วแม่เป็นคนกินครับ
แล้วแม่เป็นคนกินโอเค
หลายหลายขั้นตอน
พ่อซื้อ แล้วแม่เป็นคนกินอ่าโอเค
แล้วใครส่ง
แล้วใครส่ง
ผมเองครับ
อ๋อค้าขายค่ะ
ขายอะไรครับ
ขายของค่ะ
ขอขออะไรฮะพวกอะไรฮะ
ของกินพวกของกินนะคะพอดีตอนที่หนูกินนะคะ มันเลยยังไงไม่รู้แบบตามันเขม่นอย่างเงี้ยค่ะว่าจะต้องมีอะไรแน่ๆเลยเนี่ยพอดี
เราเป็นยังไงมันคอมเมนต์ไง
เขม่นข้างซ้ายค่ะเพราะจะต้องมีเรื่องดีค่ะ เพราะว่าเวลาวันจันทร์มาลูกบอกว่าได้ทองหนึ่งล้านบาทค่ะพอดีพูดจริงเปล่าเนี่ยลูก <laughs> จริงค่ะแม่ก็ว่าอย่างนี้ค่ะ เลยรอจนทุกวันเนี่ยค่ะ
แล้ว เราส่วนตัวมีหนี้สินอะไรไหมครับ
<laughs> มีนิดๆหน่อยๆค่ะ
เท่าไหร่ฮะหนี้สิน
เราเราแสนกว่าบาทค่ะ
อ๋อแสนกว่าบาทก็รีบเอาไปใช้หนี้ก่อนเลยนะ
ค่ะ
ขอชัดๆนะชัดๆนะดังๆนะไหนพูดนะ
ชัด
อ่า โอเคโอเค
เก้าสามเก้าสองหกศูนย์เจ็ด
สามเก้าสองหก เจ็ดหก
หกห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดค่ะถูกต้องค่ะ
ต้องเลยเหรอ
ครับ
ครับ แล้วรู้ว่าเราได้อะไร
ได้ทองมูลค่าหนึ่งล้านบาทครับ
พูดดังๆได้ดังๆ
ได้ทองมูลค่าหนึ่งล้านบาทครับ
นี่ดังมากดังมาก
ไม่นู้นไม่นู้นเลยไม่นู้นไม่นู้น
นี่อย่างนี้ดูดูนะรหัสที่อ่านสักครู่เมื่อกี้นะครับน้องชื่อฟิล์มได้ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท ได้ปะ
ได้ทองมูลค่าหนึ่งล้านบาทครับ ผมชื่อวุฒิพงษ์เกิดประสบสุข บ้านอยู่แถวอำเภอพนัสนิคมครับชลบุรีครับ เรียนอยู่ที่อีเทคครับมารับทองมูลค่าหนึ่งล้านบาทครับมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่แล้วก็แล้วก็คุณม่าแล้วก็เจกครับตอนแรกก็โทรมาก็ไม่เชื่อครับ พอ พอไปดูรหัสแล้วก็ไปดูในในเน็ตครับ ก็เชื่อครับ ว่าเป็นเบอร์โทรของผมเองครับ คือคุณพ่อซื้อครับ คุณแม่กินแล้วผมเป็นคนส่งครับ
ค่ะ
แล้วเราเรามีส่วนแบ่งอะไรด้วยไหมฮะ
อ๋อ ก็มีก็ส่งเรียนด้วยกันหมดเลยค่ะ
อ๋อมีอ๋อนี่ลูกพูดรวบรัดเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
เราจะได้เอาตังค์มาซ่อมหลังคาบ้านรั่วหมดแล้ว
ค่ะ
ล้านหนึ่งจะเอาไปทำอะไรบ้าง
อ๋อล้านหนึ่งเหรอคะว่าจะเก็บไว้ก่อนแล้วยังไงก็แบ่ง แบบให้อาม่าด้วยทำบุญด้วยแล้วก็เก็บไว้การศึกษาของลูกสามคนค่ะ
ฝาที่ส่งไปเป็นรสชาติอะไรครับ
รสชาติอะไรอะ
น้ำผึ้งผสมมะนาว
น้ำผึ้งผสมมะนาวค่ะ
ก็ตกใจครับว่ามันจริงหรือเปล่า
เคยส่งมาก่อนหน้านี้ไหม
ก็ลูกเขาส่งอยู่เรื่อยๆครับ
มีอะไรพูดถึงลูกๆหน่อยไหมครับ
อยากให้รู้ว่าเงินตรงนี้มันได้มามันอาจจะได้ง่ายแต่เราเวลาใช้อาจจะ อย่าอย่ารีบร้อนใช้ให้แต่ประหยัดประหยัด จะได้เอาไว้เป็นทุนการศึกษาต่อไป
บอกบอกลูกทุกคนนะคะว่าเออเงินได้มาเนี่ยไว้การศึกษานะและขาดเหลืออะไรก็ต้อง แบบว่าจะใช้จ่ายอะไรต้องระวังว่าเงินมันได้มายากใช้ใช้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะต้องระวังค่ะบอกลูกทุกคนนะคะ จ้ะ
ก็ ก็ผม ก็ผมรักพ่อแม่ครับ รักรักทั้งครอบครัวเลยครับก็ขอขอบคุณคุณตันนะครับที่ได้ทอง มูลค่าหนึ่งล้านบาทครับ
แล้วปกติเคยเห็นคุณตันบ้างไหมครับ
ก็เคยครับเคยเห็นเคยเจอรอบหนึ่งครับที่บ่อทองครับ
ไปทำอะไรครับ
ไปปลูกต้นไม้ทาสีตอนเด็กๆครับ
Ichitan รหัสรวยเปรี้ยงทองหมื่นแสนล้านเฮ้